ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเต้าหู้ดำแม่เล็กโพธารามนะคะ ซึ่งเป็นร้านเต้าหู้ของอำเภอโพธารามที่เป็นของดีของขึ้นชื่อที่นี่นะคะ โดยเต้าหู้ดำนั่นก็คือเต้าหู้ขาวที่นำไปต้มกับน้ำพะโล้โดยน้ำพะโล้นะคะ ก็จะมีโปยกั๊กอบเชย น้ำตาลทรายซีอิ๊วดำแล้วก็เกลือทะเลค่ะ โดยต้มโดยใช้ไฟกลางนะคะ ใช้เวลาถึง 3 วันกันเลยทีเดียวจนได้เต้าหู้ที่มีสีผิวคล้ำแล้วก็น้ำพะโล้เนี่ยก็จะซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้นะคะ และรับรองได้ว่าถ้าใครได้ชิมหรือทานเนี่ยก็จะต้องติดใจซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกันแน่นอนแหละค่ะ และสามารถนำไปทำเป็นกะเพราเต้าหู้ดำนะคะ หรือว่าจะเป็นเต้าหู้ดำทอด หรือเต้าหู้ดำผัดถั่วงอกก็ได้ค่ะ โดยทางร้านนะคะก็จะมี กาน่าฉ่ายไชโป๊ขิงดองสามรสแล้วก็พริกเผาขิงดองเต้าเจี้ยวให้เลือกซื้อเลือกทานได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าตลาดเก่าโพธารามค่ะ หรือเรียกว่าตลาดเจ็ดเสมียน 119 ปีค่ะ ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ถ้าพี่ๆได้เดินผ่านมาเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนไทยที่มีการอนุรักษ์ไว้นะคะ มีบ้านเรือนสังกะสีเพื่อให้ได้รุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ชม
ก็
อีกด้วยค่ะ
วันหนึ่งบางทีก็เป็นพัน